ใส่ข้าวลงไปเลยใส่หมดเลย
เทเลยนะ
ใส่ไปหมดเลยค่ะคน ผัดทีนี้ก็ผัดเข้ากันไปเลย เอาผ้ามือหนึ่งไปจับถูกระทะไว้นั่นแหละ ผัด ช้อนขึ้นมาช้อนขึ้นมา นี่ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาสอนเชฟบิ๊กทำข้าวผัดนะครับ ข้าวผัดไข่นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะอันนี้ข้าวเย็นเหลือนะคะเราจะมาทำ ข้าวผัดกินค่ะ แล้วก็ตั้งกระทะน้ำมันให้เดือดก่อนนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ กระทะน้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วนะคะเพื่อน อันดับแรกเราก็จะใส่กระเทียมใส่ลงไปเบาๆใส่ลงไปหมดเลยค่ะกระเทียม ฝีมือเชฟบิ๊กนะคะ ทำกระเทียมให้เหลืองก่อนค่ะ คั่วผัดกระเทียม ทำเบาๆเบาๆ
เป็นคนมือหนัก
กระเทียมเหลืองก่อนนะคะ เอามา อย่างนี้ แล้วก็เอา ไข่มาใส่เลยกระเทียมเหลืองแล้วใส่ไข่ลงไปแล้วก็เอากระเทียมขึ้นมานะคะ
เดี๋ยวไม่ใช่
อันนี้เอาลงต่ำๆเอาลงไปต่ำๆใส่ไข่ไปเลยค่ะนี่สอนเชฟบิ๊กผัดข้าวนะคะ จัดการ นี่เบาๆทำแบบนี้เบาๆ แล้วก็คนเบาๆคนเบาๆเลย คนไข่ให้เป็นชิ้นๆเลยคนเบาๆก่อน เนี่ย สวยแล้วสวยแล้ว ใส่ข้าวลงไปเลยใส่หมดเลย
เทเลยนะ
ใส่ไปหมดเลยค่ะคน ผัดทีนี้ก็ผัดเข้ากันไปเลย เอาผ้ามือหนึ่งไปจับถูกระทะไว้นั่นแหละ ผัด ช้อนขึ้นมาช้อนขึ้นมา นี่ค่ะ ขึ้นมานั่นแหละ ผัดขึ้นมาเลย ผัดทั่วๆ ผัดไป แล้วก็วาง นี้ไว้ก่อนเอาซอสมาใส่โรยให้ทั่วๆ นั่นแหละนั่นแหละใส่เข้าไป แล้วก็จับกระทะให้แน่นแล้วก็ผัด
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
คลุกเข้าไป คลุกให้เข้ากันเลย ทั่วๆตรงไหนขาวๆก็เอามาใส่ เนี่ย ใส่เข้ากันไปให้หมด น้ำตาลทรายใส่ลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนรสดีตามด้วยรสดีลูก ใส่ไปเลยรสดี1ช้อนโต๊ะใส่ไปเลย ผัด ผัดเลย ผัดให้ทั่ว ผัดขูดไปทั่วบริเวณ ข้างๆเอาลงมานั่นแหละ จับกระทะให้แน่น ระวังระวังข้าวจะหกกระทะ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มไข่อีก1ฟองนะคะเพื่อน
มันไม่เหลือง
ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เอาข้าวกบไว้ ตักข้าวกบไข่ไว้เลย ไม่ต้องคนไม่ต้องคนกบอย่างเดียว กบไว้ก่อนแป๊บนึง นั่นแหละคนๆข้างๆมากบไว้กบไว้ เพื่อไม่ให้กระทะไหม้ กบไว้สักพักหนึ่ง เดี๋ยวมาดูไข่ที่เรากบนะคะ ว่าจะเป็นยังไง
หาย
นี่ค่ะ ไข่ที่เรากบไว้ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
เละ
นี่ แล้วก็เอาข้าวกบลงไปอีกค่ะ ไข่ที่เรากบไว้ก็จะเข้ากับเนื้อข้าวค่ะ เป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็ข้าวผัดไข่ก็จะเหลืองสวย
เยอะ
ไข่ก็จะติดข้าวก็เหลืองสวยมากค่ะเพื่อนเราเชฟบิ๊กก็ผัดเข้าไปเดี๋ยวกระทะไหม้ ผัดลึกๆหน่อยกระทะ คนให้ถึงก้นกระทะเลย เดี๋ยวเราจะเติมมะเขือเทศลงไปให้เชฟบิ๊กก่อน ผัดไปเลย ใช้ตะหลิวช้อนลูกนั่นแหละ ช้อนให้ถึงตูดกระทะ ไม่งั้นตูดกระทะก็จะไหม้ นั่นแหละทำงั้น แล้วก็ไป ช้อนตูดกระทะขึ้นมา ตูดกระทะก้นกระทะลึกๆอะตรงกลางอะ จับกระทะแน่นๆ
ได้เลย
ผัดเข้าไปตักข้าวมาแล้วนะคะเพื่อนๆเชฟบิ๊กจัดจานข้าวเองนะคะ ให้เชฟบิ๊กก็จัดจานข้าวเองฝานแตงเองใส่ผักเองค่ะ อยากกินแบบไหนก็ใส่ไปตามใจชอบ
เรื่องจัดขอให้บอก
พริกน้ำปลามีแล้ว มะนาววางเข้าไป เอาแล้วแต่ตามใจชอบนี่ค่ะ ข้าวผัดเชฟบิ๊กนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมรับประทานแล้วค่ะ อันนี้เชฟบิ๊กบอกว่าไม่อิ่มค่ะขนาดนี้ค่ะเพื่อนๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะข้าวผัดฝีมือเชฟบิ๊ก คุณแม่สอนนะคะนี่ค่ะ ไว้ให้เขาหัดทำกินเองนะคะเวลาแม่ทำกับข้าวไม่ได้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ มาทานกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ ยายน้อยกับลูกๆก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณครับก่อนลูก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีค่ะ
กดไลค์ขอให้สวยให้หล่อกด subscribe ขอให้ร่ำขอให้รวย
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ